ชะตาฟ้าหาญกล้าท้ายอดคน ตอนที่15กวนเสี่ยวชิง นายไม่มีบัตรพนักงาน แล้วว่าจะเข้าไปยังไง หลัวคังอันถลึงตาพลางถามก่อนหน้านี้ตอนที่พูดถึงโรงอาหารชั้นสวรรค์ เขาเห็นอีกฝ่ายไม่พูดอะไรจึงนึกว่ามีบัตรพนักงานแล้ว ตอนนี้ดูแล้วคนคนนี้จะถูกจัดให้อยู่ในระดับใดก็ยังไม่อาจรู้ได้ หลิงยวนส่ายศีรษะ เขายังไม่ได้ให้ผมน่าจะเพิ่งมาเลยยังทำไม่เสร็จ ช่างเถอะหลัวคังอันเองก็ไม่ได้ถามอะไรมากอีก คนคนนี้น่าจะไม่รู้เรื่องอะไรเลย เจ้าหน้าที่สาวที่เฝ้าอยู่หน้าประตูรีบกล่าวขอโทษทันที คุณหลัวกฎของทางหอการค้าคุณเองก็ทราบหากไม่มีบัตรพนักงานก็เข้าไปไม่ได้ ถ้ายังไงคุณลองให้คนข้างบนจัดการให้ไหมคะ หลัวคังอันทำเสียงเหนื่อยใจ กฎอะไรเยอะแยะวุ่นวาย ก็แค่กินข้าวเท่านั้นเองถูกขวางอยู่หน้าประตูแล้วยังต้องหาคนมาจัดการให้ เห็นพวกเราเป็นอะไร เจ้าหน้าที่หญิงยังคงกล่าวด้วยรอยยิ้ม คุณหลัวถ้าไม่สะดวกจริงๆแล้วก็อย่างนั้นก็คงต้องไปใช้โรงอาหารชั้นมนุษย์ที่อยู่ด้านล่างนะคะ ส่วนใหญ่โรงอาหารชั้นสวรรค์จะเป็นสถานที่ให้บุคลากรระดับสูงหรือไม่ก็คนที่ได้รับการดูแลเป็นพิเศษได้ใช้รับประทานอาหาร โรงอาหารระดับปฐพีก็เป็นของเจ้าหน้าที่บริหารที่มีตำแหน่งสูงในระดับหนึ่ง ส่วนโรงอาหารชั้นมนุษย์นั้นเป็นของคนงานธรรมดาและเจ้าหน้าที่ระดับล่างทั่วไป รวมไปถึงคนนอกบางส่วนที่สามารถเข้ามาในหอการค้าได้ อย่างเช่นคนที่มาส่งของในเวลาพักทานอาหารพอดี พวกเขาก็สามารถเข้าไปใช้โรงอาหารได้ ไป หลัวคังอันดึงหลิงยวนเดินออกไปหลังเดินออกไปไกลแล้วก็เอื้อมมือไปโอบไหล่หลิงยวนพลางกระซิบข้างหูว่า ความจริงแล้วโรงอาหารชั้นสวรรค์หรือปฐพีอะไรนั่นไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเลย กินไปกินมาก็มีแค่อาหารพวกนั้น ถ้าไม่เป็นเพราะอยากจะดูแลนายให้นายได้กินดีๆหน่อยกลัวว่านายจะมองว่าฉันขี้เหนียว ตัวฉันก็ไม่อยากจะไปหรอก ฉันจะบอกอะไรให้นะฉันมาที่นี่ก่อนนายอยู่หลายวัน ฉันไปสำรวจมาหมดแล้วความจริงโรงอาหารที่น่าสนใจจริงๆก็คือโรงอาหารชั้นมนุษย์คนส่วนใหญ่ในหอการค้ามากินข้าวกันที่นั่น หอการค้าตระกูลฉินเป็นหอการค้าอันดับหนึ่งในเมืองปู้เชวี่ยอ เงินเดือนค่อนข้างสูงคนจำนวนไม่น้อยล้วนอยากเข้ามาทำงาน น้องหลินเข้าใจความหมายของฉันใช่ไหม พูดง่ายๆก็คือสาวโสดสวยๆที่ทำงานอยู่ในหอการค้าส่วนใหญ่ไปกินข้าวกันที่นั่น โรงอาหารชั้นสวรรค์ปฐพีอะไรนั่นมันมีการแบ่งระดับเอาไว้อยู่ ยังไงโรงอาหารชั้นมนุษย์ก็ดีกว่า เดี๋ยวไปถึงนั่นนายก็รู้เองพอคนห้อยบัตรชั้นสวรรค์ไปนั่งที่นั่น รับรองเลยว่านายจะได้รู้ว่าอะไรคือมวลหมู่ไม้งดงาม สาวงามห้อมล้อมช่างเป็นทิวทัศน์ที่งดงามที่สุด ฮีฮี หลัวคังอันยิ้มจนดูคล้ายพังพรที่ขโมยไก่หลิงยวนเหลียวหน้ามองเขาอยู่หลายครั้งในใจไม่อยากไปทว่าหลัวคังอันเอาอกเอาใจเขาเป็นอย่างมากอีกทั้งเขาก็เป็นผู้ช่วยของอีกฝ่ายด้วย ทั้งสองขึ้นลิฟต์ลงไปชั้นล่างในตอนที่เข้าไปในโรงอาหารชั้นมนุษย์ตรงหน้าประตูไม่มีแม้กระทั่งคนตรวจบัตรด้วยซ้ำแล้วก็ไม่จำเป็นต้องตรวจอะไรขอเพียงเข้ามาในหอการค้าได้ต่อให้เป็นคนนอกก็สามารถจ่ายเงินซื้อข้าวกินที่นี่ได้ จากที่หลัวคังอันเล่ามาราคาอาหารของที่นี่ถูกกว่าข้างนอกอย่างมากนี่ก็ถือเป็นการดูแลที่หอการค้ามีต่อพนักงาน เมื่อได้ฟังคำแนะนำของคนผู้นี้หลิงยวนก็มั่นใจแล้วว่าคนผู้นี้ไม่ได้เพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรกแน่นอน ทันทีที่เข้าไปโอ้โหโต๊ะอาหารวางอยู่ทั่วทุกที่นับไม่ถ้วนว่ามีคนอยู่มากน้อยเท่าไหร่อย่างน้อยๆก็ต้องเป็นพันคนเกรงว่าชั้นนี้ทั้งชั้นคงถูกเอามาทำเป็นโรงอาหารจนหมด ทั้งสองคนเดินตรงไปสั่งอาหารอาหารที่นี่เป็นแบบทำสำเร็จเอาไว้แล้วสามารถสั่งได้ตามใจชอบ หลัวคังอันถามหลิงยวนว่าอยากกินอะไรหลิงยวนไม่มีความรู้สึกอยากอาหารอะไรจึงกล่าวออกไปว่าแล้วแต่ หลัวคังอันจึงไม่ได้ถามอะไรมากอีกสั่งของอร่อยอร่อยแพงๆมากองใหญ่ ที่นี่สามารถชำระค่าอาหารด้วยเงินสดได้หรือจะแสดงบัตรพนักงานก็ได้จากนั้นค่อยไปหักจากเงินเดือนหลัวคังอันเป็นเจ้ามือเขาใช้บัตรของตัวเองจ่ายค่าอาหาร ในเวลานี้หลิงยวนถึงได้สังเกตเห็นว่าบัตรของเขาไม่เหมือนกับบัตรของคนอื่นบัตรของหลัวคังอันเป็นพื้นทองประดับประดาด้วยลวดลายก้อนเมฆแตกต่างจากพื้นบัตรสีขาวของคนอื่นๆอย่างเห็นได้ชัด หลัวคังอันที่หยิบบัตรกลับมาไม่ได้ยัดมันกลับเข้าไปในกระเป๋าหากแต่เอามาห้อยไว้บนคอเหมือนอย่างคนอื่นๆเห็นได้ชัดว่าต้องการอวดให้คนอื่นได้เห็นจากนั้นหมุนตัวเดินยกถาดอาหารไปหาที่นั่งกับหลิงยวน แล้วก็เป็นอย่างที่คาดเอาไว้ระหว่างทางที่ทั้งสองคนเดินผ่านมีสายตามองมาทันทีบางคนถึงขนาดเอาศอกกระทุ้งคนที่อยู่ข้างๆให้มองดู เพียงดูก็รู้ว่าเป็นคนระดับสูงของหอการค้าเรื่องอื่นไม่ต้องไปพูดถึงเอาแค่ว่าคนที่สามารถห้อยบัตรระดับสวรรค์ได้ส่วนใหญ่ล้วนเป็นคนที่ได้เงินเดือนสูง สายตาของทั้งชายและหญิงทอดมองมาที่ทั้งสองคนไม่ขาดสายตรงตำแหน่งที่ทั้งสองคนเดินผ่านพนักงานที่นั่งอยู่ที่โต๊ะก็ทยอยพบว่ามีคนที่ห้อยบัตรชั้นสวรรค์มากินข้าวที่นี่หลิงยวนหมดคำพูดเขาถือว่าได้เห็นวิธีการของคนผู้นี้แล้วเขาอยากจะทำตัวเงียบๆแต่คนผู้นี้ไม่ใช่คนที่จะอยู่อย่างเงียบๆได้เลยเรียกได้ว่านิสัยชอบทำตัวเด่นของเขามันฝังลึกจนยากจะแก้ไขได้แล้วหลิงยวนลอบเตือนตัวเองดูเหมือนต่อไปคงต้องพยายามหลีกเลี่ยงที่จะเผยตัวในที่สาธารณะกับคนผู้นี้เสียแล้ว ไม่มีโต๊ะว่างเพราะว่าเป็นโต๊ะยาวที่ทุกคนนั่งด้วยกันจะมากจะน้อยก็ล้วนแต่มีคนนั่งอยู่ที่โต๊ะ ทั้งสองคนหาที่ว่างนั่งลงไปหลินยวนจำต้องยอมรับเลยว่าคนผู้นี้มีประสบการณ์จริงดังว่าเมื่อคนเข้ามารับประทานอาหารเยอะขึ้นเรื่อยๆโต๊ะที่ทั้งสองคนนั่งอยู่ก็มีหญิงสาวมานั่งเยอะขึ้นเรื่อยๆและคนที่มีความกล้าเข้ามานั่งที่โต๊ะตัวนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่มีความมั่นใจในรูปร่างหน้าตาของตัวเอง จูเก๋อม่านหลินยวนจำชื่อหญิงสาวที่ผิวพรรณขาวผ่องรูปร่างร้อนแรงใบหน้างดงามและมีเสน่ห์ที่นั่งอยู่ตรงข้ามผู้นี้เอาไว้แล้วช่วยไม่ได้หลัวคังอันถูกชะตาอีกฝ่ายจึงเป็นฝ่ายเข้าไปทักทายสอบถามชื่อของเธอ ไม่นานทั้งสองก็พูดคุยกันอย่างมีความสุขส่งเสียงหัวเราะคิกคักออกมาเป็นระยะท่าทีเหมือนเสียดายที่รู้จักกันช้าไปอยากจะไปนั่งด้วยกันให้รู้แล้วรู้รอด หลังคุ้นเคยกันแล้วจูเก๋อม่านก็นึกอยากถามหลินยวนว่าเป็นใครขณะที่เอ่ยถามหลัวคังอันคิดอยากจะตอบแทนจู่ๆพลันเห็นสายตาเยียบเย็นของหลินยวนที่กวาดมองมา ภายในสายตานั้นแฝงความเย็นชาเอาไว้ทำให้หลัวคังอันจำฝังใจในทันทีคำพูดขึ้นมาถึงปากก็กลืนกลับลงไปตอบแบบกำกวมออกไปว่าน้องชายผมเอง คุณหลินในเวลานี้เองด้านข้างพลันมีเสียงทักทายที่แฝงไว้ด้วยความขวยเขินของหญิงสาวผู้หนึ่งดังขึ้นมา หลินยวนเหลียวหน้ากลับไปรู้สึกค่อนข้างคุ้นตาคนที่เขาเคยพบที่นี่มีอยู่ไม่มากเพียงพริบตาก็นึกขึ้นมาได้ว่าเธอคือหญิงสาวที่อยู่ตรงแผนกต้อนรับเคยเจอหน้ากันสองครั้งจึงพยักหน้าทักทายเล็กน้อย ด้วยท่าทางนิ่งเงียบไม่ชอบพูดจาของหลินยวนทำให้ที่นั่งด้านข้างเขาว่างอยู่พอดีหญิงสาวคนนั้นเลยฉวยโอกาสมานั่งข้างหลินยวน เมื่อเห็นท่าทีของหญิงสาวจากแผนกต้อนรับอีกทั้งความรู้สึกตื่นเต้นไม่เป็นธรรมชาติของเธอนั้นคนอื่นๆก็เข้าใจทันทีว่าคนที่ไม่ค่อยพูดจาผู้นี้ก็มิใช่คนธรรมดาเช่นกัน แซ่หลินหญิงสาวจำนวนไม่น้อยจำเอาไว้ครุ่นคิดว่าเขาเป็นใครกันตระกูลฉินใหญ่โตการที่มีคนที่พวกเธอไม่รู้จักจึงเป็นเรื่องธรรมดา ส่วนหญิงสาวจากแผนกต้อนรับก็กินไปพลางชวนหลินยวนพูดคุยไปพลาง แต่ผลปรากฏว่าหลินยวนยังคงมีท่าทางไม่อยากจะเอ่ยปากหญิงสาวผู้นั้นรู้สึกกระอักกระอ่วนเล็กน้อยจึงได้แต่ต้องกินข้าวไปเงียบๆท่าทีเย็นชายากจะเข้าถึงได้ของหลินยวนเห็นได้ชัดว่าเป็นคนประเภทนิ่งเงียบไม่ชอบพูดจาทำให้เกิดความรู้สึกสูงส่งจนไม่อาจเอื้อมส่วนหลัวคังอันกับจูเก๋อม่านก็พูดคุยกันอย่างสนุกสนานบริเวณตรงนั้นคล้ายไม่มีเรื่องอะไรให้หญิงสาวคนอื่นๆมีส่วนร่วมได้แล้วสายตาของหญิงสาวจำนวนไม่น้อยที่มองมาทางจูเก๋อม่านเผยให้เห็นถึงความอิจฉาริษยาและความดูแคลนออกมาโดยไม่รู้ตัว อย่างไรเสียก็ไม่มีเรื่องของตนแล้วเช่นนั้นก็กินไปพูดคุยกับคนข้างๆไปก็แล้วกัน ผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งเยื้องไปทางด้านขวาถูกเพื่อนร่วมงานเรียกว่ากวนเสี่ยวชิงเธอนัดกับหญิงสาวที่นั่งอยู่ข้างๆเอาไว้แล้วว่าเย็นนี้จะไปเที่ยวที่บ้านเธอเพื่อไปดูของอะไรสักอย่าง ในตอนที่ได้ยินคำว่าเขตเนินตะวันตกคิ้วของหลิงยวนก็ขยับขึ้นมาเล็กน้อยตะเกียบที่อยู่ในมือหยุดชะงักภายในดวงตาเผยให้เห็นถึงแววตาที่หวนคิดถึงความหลังบางอย่างหลังได้สติขึ้นมาเขาก็เงยหน้ามองไปทางกวนเสี่ยวชิงจากนั้นพลันถามออกไปว่าเธอชื่อกวนเสี่ยวชิงเหรอ กวนเสี่ยวชิงที่กำลังพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานถูกเรียกชื่อจึงหันหน้ามาอย่างงุนงงจากนั้นพยักหน้าหองงึกๆตอบว่าใช่ค่ะหลิงยวนกล่าวถามเขตเนินตะวันตกมีคนชื่อกวนเสี่ยวไปเธอรู้จักไหม อัญประกาศคู่จุลภาคจุดจุดอัญประกาศคู่กวนเสี่ยวชิงดูงุนงงอย่างเห็นได้ชัดท่าทางคล้ายอยากจะพูดอะไรแต่ก็หยุดไปสุดท้ายก็กล่าวตอบกลับมาอย่างระแวงเล็กน้อยว่าพี่ชายของฉันเองค่ะ อีกฝ่ายเห็นได้ชัดว่าเป็นคนระดับสูงของหอการค้าเธอไม่คิดว่าพี่ชายของตัวเองจะรู้จักคนระดับนี้ของหอการค้าได้มิเช่นนั้นไม่มีทางที่พี่ชายจะไม่บอกตนเองหากพี่ชายของตัวเองรู้จักคนแบบนี้ก็คงจะแนะนำให้ตัวเองรู้จักตั้งนานแล้ว ตอนนี้เธอไม่เข้าใจว่าที่อีกฝ่ายเอ่ยชื่อพี่ชายของตัวเองออกมานั้นเป็นเรื่องดีหรือว่าเรื่องไม่ดี หลัวคังอันหยุดการสนทนากับจูเก๋อม่านหันหน้ามองมาทางทั้งสองคนคนอื่นๆเองก็มองมาเช่นกัน หลิงยวนรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยตอนเขาอยู่ที่เมืองปูเชวิยอก็ไม่ใช่คนที่อาศัยอยู่อย่างโดดเดี่ยวเพียงลำพังหากแต่มีเพื่อนสนิทในวัยหนุ่มอยู่เช่นเดียวกันเขาย่อมต้องทราบถึงสถานการณ์ภายในครอบครัวของกวนเสี่ยวไปเป็นอย่างดีอีกฝ่ายมีน้องสาวตั้งแต่เมื่อไร จึงถามออกไปทันทีว่าพี่ชายแท้ๆเหรอ กวนเสี่ยวชิงพยักหน้าหลิงยวนสังเกตเห็นว่าทุกคนต่างมองมาที่ตนเองจึงรีบกล่าวขอโทษหญิงสาวจากแผนกต้อนรับที่นั่งอยู่ข้างกายว่ารบกวนแลกที่กับเธอหน่อยได้ไหมครับ ภายในใจหญิงสาวจากแผนกต้อนรับรู้สึกไม่ค่อยสบายแต่เธอก็ไม่กล้าแสดงท่าทีไม่พอใจใดๆสุดท้ายยังคงยิ้มพลางพยักหน้ายกถาดอาหารลุกออกไป กวนเสี่ยวชิงกระอักกระอ่วนทำตัวไม่ถูกหลิงยวนกวักมือเรียกเธอบอกให้เธอย้ายมานั่งข้างๆเขา สุดท้ายกวนเสี่ยวชิงก็จำต้องยกถาดอาหารเดินมาก่อนจะนั่งลงข้างกายหลิงยวนด้วยความประหม่าความคิดที่อยากจะโปรยเสน่ห์ของตัวเองในตอนแรกหายไปแล้วตอนนี้ภายในใจรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาเล็กน้อย ร่างกายหลิงยวนโน้มเข้าไปหาเธอกล่าวถามเสียงเบาๆว่าเธออายุเท่าไรแล้ว กวนเสี่ยวชิงลังเลเล็กน้อยก่อนกล่าวตอบว่า33ค่ะ เด็กขนาดนี้เลยมิน่าล่ะหลิงยวนอมยิ้มเล็กน้อยคิดไม่ถึงว่าจะมาเจอกับน้องสาวของกวนเสี่ยวไปโดยบังเอิญได้จึงกล่าวกับเธอเสียงเบาๆว่าไม่ต้องกลัวฉันเป็นเพื่อนของพี่ชายเธอเพิ่งกลับมาจากข้างนอก เมื่อได้ยินว่าเป็นเพื่อนของพี่ชายกวนเสี่ยวชิงก็รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาทันทีเธอมองออกว่าเขาไม่อยากทำตัวเป็นจุดเด่นจึงโน้มศีรษะเข้ามาใกล้เขากล่าวเสียงเบาๆว่าฉันรู้จักเพื่อนของพี่ชายฉันทุกคนแต่ฉันไม่เคยเจอคุณมาก่อนคุณแซ่หลิงใช่ไหมคะ ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรหรือคะหลิงยวนกล่าวหลังเลิกงานแล้วเธอไปถามพี่ชายเธอเขาจะรู้เองว่าฉันเป็นใครไม่ได้เจอพี่ชายเธอมาหลายปีแล้วกำลังคิดอยู่พอดีว่าจะไปหาหลังเลิกงานพวกเธอยังอยู่ที่เดิมใช่ไหม ความจริงเขาเองก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรก่อนหน้านี้ก็เคยมีคิดเอาไว้อยู่ว่าจะไปหาแต่ก็ลังเลมาโดยตลอดทว่าหลังจากที่ได้เจอน้องสาวของกวนเสี่ยวไปเขาก็ตัดสินใจได้แล้วก็คิดได้ว่าถ้าหากมีเรื่องอะไรพัวพันมาถึงที่นี่จริงๆยังไงความสัมพันธ์ของเขากับกวนเสี่ยวไปก็ไม่มีทางปกปิดเอาไว้ได้เช่นกันสุดท้ายก็ต้องลากกวนเสี่ยวไปมาเกี่ยวข้องด้วยอยู่ดี กวนเสี่ยวชิงพยักหน้าหองงึกๆยังอยู่ที่เดิมค่ะบ้านฉันไม่เคยย้ายไปไหนไม่ทราบว่าคุณไม่ได้กลับมานานเท่าไรแล้วคะตอนนี้มีถนนสร้างขึ้นมาใหม่ถ้าไงให้ฉันพาคุณไปหลังเลิกงานเย็นนี้ไหมคะ เธอกล่าวด้วยสายตาที่ตื่นเต้นและเฝ้ารอคอย หลิงยวนยิ้มพลางกล่าวตกลงทั้งสองคนก้มหน้าก้มตาพูดจากระซิบกระซาบกันท่าทางดูสนิทสนมกันอย่างเห็นได้ชัดดังนั้นจึงมีสายตาอิจฉาริษยามองมาทางกวนเสี่ยวชิงเช่นเดียวกัน จุลภาคจุลภาคจุดอาหารเลิศรสถูกตั้งเอาไว้เต็มโต๊ะหลังพนักงานเสิร์ฟเดินออกไปแล้วไปหลิงหลงจึงเดินเข้าไปหาชินอีพลางกล่าวกินเถอะค่ะตอนบ่ายยังมีงานอีกเยอะ ชินอีที่ยืนเท้าเปล่าอยู่ตรงหน้าต่างไม่รู้กำลังคิดอะไรอยู่เมื่อได้ยินเช่นนี้จึงกล่าวอย่างใจเย็นว่านิสัยหลัวคังอันเป็นคนกะล่อนเขาน่าจะต้องเลี้ยงข้าวแน่นอนหลิงยวนไม่มีบัตรพนักงานก็เข้าไปในพื้นที่ระดับสูงไม่ได้แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มาถามเรื่องบัตรพนักงานในเวลาทำงานหากไม่มีธุระก็ห้ามออกไปข้างนอกลองไปตรวจดูหน่อยว่าทั้งสองคนได้ไปกินข้าวหรือเปล่าถ้าไปพวกเขาก็น่าจะอยู่ที่โรงอาหารชั้นมนุษย์ โปรดติดตามตอนต่อไป กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะจุลภาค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 จุด